สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะ มาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องนะครับ เป็นนะครับ พญาเต่าเรือนนะครับนะ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ เป็นเต่าจิ๋วนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชิ้นนิดเดียวนะครับนะพอ น่ารักนะครับนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็เช่นเคยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ เล่นพระเก่านะครับนะ ก็ดูให้เก่านะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนลงกล้องนะเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ นี่ ก็เห็นไหมครับ สนิมนะครับ สนิมน้ำหมากนะครับนะสนิมแดงสนิมน้ำตาลนะครับนะแล้วก็คราบนะครับแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมครับคราบขี้เบ้านะครับนี่ คราบขี้เบ้าคราบดินขี้เบ้าฝังนะครับ ฝังในเนื้อนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่ นะครับ ฝังเข้าไปในเนื้อเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับนี่ นะครับ พวกคราบดินขี้เบ้าอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ มันเป็น วิธีการสร้างนะครับ ของพระหล่อโบราณนะครับเนาะ เพราะเขาต้องพอกหุ่นเทียนนะครับ แล้วก็ไอ้สนิมน้ำหมากสนิมแดงอะไรพวกนี้นะครับเนาะ นะครับ มันเป็นธรรมชาติความเก่าของโลหะนะครับ เพราะเขาสร้างมาจากเนื้อโลหะนะครับ ถ้ามันเก่าแล้วมันไม่มีสนิมแปลกนะครับ เพราะเขาเป็นเนื้อโลหะนะครับ แล้วมันก็เป็นพระ ร้อยปีนะครับเนาะ หลวงพ่อเงินบางคลานมรณภาพปีสองห้าหกสี่นะเอ้ยสอง สองสี่นะครับสองสี่หกสี่นะครับนะประมาณนี้สองสี่หกสี่นะครับนะอันในปีนี้ก็สองห้านะครับสองห้าหกหกแล้วนะครับเนาะ ก็ร้อยกว่าปีแล้วนะครับเนาะมันก็ต้องมี ธรรมชาติความเก่านะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ ของนะครับ วัตถุสิ่งนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับ สนิมนะครับต่างๆน่ารักดีนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะเพื่อนๆพี่นะครับ ดูนะครับเนาะ กระดองนี่ตอกนะเพื่อนๆพี่นะครับ ตอกเหมือน ตาหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ วิธีการเดียวกันนะครับ ตอกต้องเก่านะครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ นี่นะครับเนาะนี่นะครับ นะครับ ตอกต้องเก่านะ เดี๋ยวผมลงกล้องเลยดีกว่านะเพื่อนๆพี่นะครับ จะได้ดูด้วยกันนะเพื่อนๆพี่ เห็นไหมครับ ตอกต้องเก่านะครับนะไม่ใช่ในร่องตอกยังคมอยู่เลยนะครับเนาะแล้วก็เห็นไหมครับนะธรรมชาติสนิม นะครับ ธรรมชาติสนิม นะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ดูขอบในรอยตอกนะนะครับเนี่ยการยุบการอะไรนะครับเนาะ คลาสสิกนะครับแล้วก็การแห้งนะครับ การแห้งหรือการหมดวาวของโลหะนะครับต้องเป็นแนวๆนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆดูดูดีๆนะครับเนื้อโลหะไอเนื้อทองเหลืองเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับออกเหลือบๆเขียวนะครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะเห็นไหมครับเนาะ ดินขี้เบ้านะครับเนี่ยดินขี้เบ้าฝังเข้าไปในเนื้อเลยนะครับ นะครับแล้วก็มีสนิมนะครับมีดินขี้เบ้าตามซอกต่างๆนะครับฝังแน่นนะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วก็ดินขี้เบ้านี่ต้องแห้งนะนะครับไม่เยิ้มนะ นะครับ นะครับก็เช่นเคยนะเพื่อนๆพี่นะครับที่ผมบอกนะเล่นพระเก่าต้องดูให้เก่านะครับพระเก่าพระใหม่ดูยังไงเพื่อนๆพี่ดูนะครับนะนี่นะครับ โลหะนะที่ผมบอกว่า หมดวาวนะครับมันจะออก วันนะอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับแล้วเพื่อนๆพี่ดูทองเหลืองใหม่นะ พระใหม่นะครับแท้ทำไมนะครับนี่ดู เห็นไหมครับความวาวของเขานะนะครับพอดี หาเจอนะนี่ครับเราจะได้เห็นภาพชัดๆนะเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยความวาวเห็นไหมครับ เนี่ยโดนแสงก็จะปุ๊บวับปุ๊บวับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า อย่างที่บอกนะครับ เป็นใครถึงเล่นพระไม่เป็นก็ต้องรู้ว่าไหนเก่าอันไหนใหม่ใช่ไหมครับเพราะอะไรครับเขามีเขามีตัวอย่างเปรียบเทียบไงครับนะครับ นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับเปรียบเทียบนะครับจะได้เห็นภาพนะ เล่นพระก็เหมือนกันนะครับเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะพระเก่าก็ต้องดูให้เก่าอ่ะเพื่อนพี่ๆนะครับ ผมเปรียบเทียบเป็นคนแล้วกันนะเพื่อนพี่ๆนะครับขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับเนาะ สมมุตินะครับมี ผมขอเป็นดาราแล้วกันนะเพื่อนๆพี่จะได้เห็นภาพนะครับเนาะสมมุติมีคนอายุนะครับอ่าสองสี่เก้าเก้านะครับนะคนนี้นะครับสองสี่เก้าเก้านะครับนะ เป็นสมมุติว่าเป็นเป็นคนใหญ่เป็นคนดังยุคสองสี่เก้าเก้านะครับ ถ้าเขาเปรียบเทียบเป็นคนคนนั้นนะครับเป็น อาแอดนะครับสมบัติเมธานีอย่างเงี้ยนะครับสรพงษ์ชาตรีอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ใช่ใช่ไหมครับเนาะมันก็ถึงยุคนะครับเนาะ อาแอดยอดรักนะครับสายัน สายันสัญญานะครับเนาะอ่าเขาเป็นคนดังในยุคสองสี่เก้าเก้าใช่ไหมครับ มันก็ใช่นะครับมันมันก็ไปได้นะครับพี่ๆนะครับ แต่ถ้าคนดังในยุคสองสี่เก้าเก้านะครับ เขาบอก อ่าเป็นณเดชน์นะครับเป็นเวียสุกลวัฒน์อย่างเงี้ยครับมันไปได้ไหมครับ คือหน้าตาเขาไปไม่ได้นะครับเขาไปไม่ได้ไม่ต้องไปหาหลักฐานอื่นเลยนะครับเพราะมันไปไม่ได้นะครับนะ นะครับสมมุติ อา เอส นะครับเนาะสองสี่เก้าเก้านะเคยไปลบตรงนั้นเคยไปตีตรงนี้มีแผลปงแผลเป็นตรงนี้นะครับอ่ามันก็เป็นแบบ หน้าตาเนื้อหา คือหน้าตาเขาได้ในยุคนั้นแล้วนะครับเราก็ไปดูอ่าเป็นจริงไหมอ่ะไปดูมีแผลปงแผลเป็นอะไรเออใช่เนาะตรงนั้นตรงนี้ก็พูดกันไปนะครับก็ลามไปถึง หลักฐานอื่นๆนะครับแต่ถ้าเป็นณเดชน์สมมุตินะครับเนาะ นะแต่หาไม่ได้ถึงมีแผลเป็นเหมือนกันอ่ะไปตรงนี้นะสองสี่เก้าเก้าไปยิงตรงนี้ไประเบิดตรงนั้นนี่มีรอยแผลเป็นนะครับคุยให้ตายมันก็ไปไม่ได้นะครับเพราะหน้าตาณเดชน์เพื่อนๆพี่ๆว่าเขาอยู่ในยุคสองสี่เก้าเก้าไหมล่ะครับ มันไปไม่ได้ไงครับนะครับ ก็ถึงบอกนะครับเนาะพระเก่ามันก็ต้องเล่นให้เก่านะครับไอ้แผลเป็นที่ผมบอกว่าเป็นตรงนั้นตรงนี้มันก็เหมือนตำหนิพระแหละครับ นะครับ มันเนื้อหามันไปไม่ได้ต่อให้มีรอยตำหนิมันก็ไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเนื้อหาเขาไปได้นะครับอ่าเราก็ถึงไปดูอย่างอื่นเป็นช็อตช็อตช็อตไปนะครับนะ ก็แค่นั้นเองนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับก็ถึงว่าเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับเนาะก็ดูนี่ ทองเหลืองใหม่กับทองเหลืองเก่านะอ่าลงกล้องสักหน่อยนะนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เขาจะวาวนะครับแล้วก็ ของใหม่เห็นไหมครับ เขาจะไม่มีสนิมนะครับเพราะ เขา ยังไม่มีธรรมชาติความเก่าไงครับนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ แล้วดูองค์นี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับเนาะการสร้างพระสมัยใหม่กับสมัยเก่ามันคนละอย่างนะ อันนี้เป็นเครื่องนะครับเนาะเป็นแบบเป็นเครื่องอุตสาหกรรมแล้วนะครับเป็นหล่อฉีดนะครับ มันก็จะได้ความเห็นไหมครับความสวยความอะไรอย่างนี้นะครับเนาะแต่มันจะไม่มีพวกดินขี้เบ้านะครับ เพราะมันก็คือหล่อก้นแล้วก็แบบเหมือนเครื่องฉีดฉีดฉีดเข้าไปนะครับรอเวียงรอฉีดอะไรประมาณนั้นนะเป็นไวพีนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีมิตินะครับ แต่มันจะไม่มีดินขี้บงขี้เบ้านะครับเพราะ กรรมวิธีการสร้างเขาไม่เหมือนกันนะครับเขาเป็นยุคสมัยใหม่แล้วนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับดินขี้เบ้าฝังอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เนี่ยสนิม สนิมความเก่านะนะครับกับพระสร้างมาจากเนื้อโลหะนะครับนะ มันก็ต้องมีสนิมนะครับถ้าเขาเก่านะครับถ้าเขาเก่านะครับคุณพี่ๆนะครับ นะครับ ถ้า ไม่มีสนิมสิแปลกนะครับเนาะ เพราะเขา เป็นโลหะเก่านะครับมาลงกล้องอีกทีนะเพื่อนพี่ๆนะครับ นี่นะครับตอกนะครับตอกกระดองเก่านะครับ นะครับผมบอกแล้วนะครับเนาะดูพระนะครับ พระเก่า ต้องดูให้เก่านะครับแล้วก็ดูเหมือนจับขโมยนะครับ ดูวรรณะธรรมชาติต่างๆของเขานะครับผมนี่ครับ กระดองเก่าแล้วก็โลหะเก่านะครับโลหะไม่วาวนะครับเนาะอย่างที่บอกไปเห็นไหมครับ โลหะไม่วาวนะครับแล้วก็ธรรมชาติการสร้างนะครับนะ นะครับ เนี่ยนะครับ พระนะครับนะพูดไปว่ามีชอบแบบว่าดูนั่นดูนี่ดูนู่นนะครับ ของเหล่านั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับ เรารู้คนทำพระเก๊เขาก็รู้นะครับทั้งพิมพ์ทั้งอะไรมันทำได้หมดนะครับ แต่ธรรมชาติความเก่านะครับผมมองว่านะส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมนะ ถ้านะครับ ทำเก๊หรือทำปลอมธรรมชาติความเก่าได้เหมือนมากๆได้แบบ ได้เหมือนจนแยกไม่ออกนะครับเนาะผมว่า พระเราเล่นคือเราเล่นพระกันไม่ได้แล้วนะครับเราเล่นกันไม่ได้แล้วล่ะนะครับ ถ้าจะปลอมเก่าได้ขนาดนั้นนะครับ มัน มันเล่นไม่ได้แล้วล่ะเพื่อนพี่ๆนะครับมันไม่มีจุดดูแล้วนะครับ จะไปมีติ่งนั้นแท้ติ่งนู้นแท้มัน มันทำได้แล้วแล้วยิ่งทุกวันนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยอะนะครับ แต่ธรรมชาติที่ผมว่ามันทำมันคือเขาพยายามทำนะพยายามทำแต่มันดู พยายามทำแต่มันยังไม่เหมือนอะนะครับมันมันคือมันไม่ได้อะนะครับนี่ครับผมยกตัวอย่างหน่อยนะนะครับ พอดีใกล้มือพอดีนะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับดูเขาพยายามทำนะนะครับคนเก๊เขาก็พยายามทำครับ ทำสนิมปงสนิมปลอมนะครับแต่มันไม่เหมือนเห็นไหมเพื่อนพี่นะครับ อันนี้มันจะดูเหมือนมาจาก ในเนื้อนะครับมีนิดๆหน่อยๆพองามแล้วเพื่อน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 พี่ดูนะครับ เห็นไหมครับเขาพยายามทำนะครับเอาสีมาป้ายนะครับเนาะ เห็นไหมครับ เขาก็พยายามทำนะครับแต่มันไม่เหมือนนะครับมันจะวันณะเดียวกันเกือบทั้งองค์เลยเห็นไหมครับนะครับเนี่ย นะครับแต่สนิมจริงๆมันจะเป็นเนี่ย มันจะเป็นพองามๆออกมาจากในเนื้อนะครับนิดๆหน่อยนะครับนะแล้วก็ เห็นไหมครับโลหะ เนี่ย เนี่ย แล้วอีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆพี่นะครับดูนะครับดูนะครับเนาะโลหะนะครับที่ผมบอกว่าหมดวาวนะเห็นไหมครับมันจะเนี่ยอย่างนี้นะครับแต่องค์นี้นะครับทำเหมือนเก่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆดู จุดนะครับแป๊บนึงนะ จุดที่เขาไม่ได้ ทาสนิม เห็นไหมครับมันจะวาวเห็นไหมครับ เนี่ยโดนแสงเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเราเอาใจใส่นะครับไปค่อยๆดูนะเพื่อนๆพี่นะครับมันยังมีจุดสังเกตนะอย่างที่บอกครับดูพระนะครับเหมือนจับขโมยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันจะวาวเลยนะครับมันจะไม่เหมือนเนี้ยเห็นไหมครับ มันจะออกเห็นไหมครับ เปรียบเทียบนะนี่ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะออกอย่างเงี้ยวันณะวาวๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะก็เอาสีนะครับเปื้อๆเลอะๆไปป้ายนะครับเห็นไหมครับ พยายามป้ายสีดำนะครับเนาะสีแดงสีน้ำตาลพยายามป้ายป้ายเข้าไปนะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นะ เนี่ย ดูอีกทีนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่ นะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะเข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะก็ฝากกดติดตามช่องให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ